เอามาครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวพามาชมใส่กลาง หางบุกเบิกของเสียทวัฒน์นะครับว่า เศษเศษจังสิเราสิเก็บใส่กลางตรงบ่ เดี๋ยวมาชมกันครับผม แต่ว่าคือไงถระบุโอ้ย นะครับเผลอๆฝีมือบุดีอาจจะล้มได้นะครับแปลงนี้เพราะว่ามันอยู่ต่ำซะเหลือเกิน เพราะว่ารอบที่แล้วก็ล้มไปแล้วครับรอบหนึ่ง นี่ครับน่าจะถอยเก็บเอา เพราะว่าใส่งานบ่ซ้ำกันนะครับเนี่ย ต่างผมมันสิเหลือน้อยหนึ่ง โอ้ยไง ดูฝีมือเสียทวัฒน์หน่อยงานเศษอย่างนี้ใส่กลางจะตรงไหม มาชมกันเฮ้า ถอยไก่เติบอยู่ครับผม เพราะว่ามันเศษเศษสามสี่ห้อยพุ่นละ ไง ถอยอีกวะ บอถอย โอ้ตั้งแต่เพิ่น แต่งปั๊มมาใหม่นี่ไถเกียร์สองเลยครับหางบุกเบิกนี่ แน่นอนอีหลีนะครับ โอ้ยไงเป็นไง ผมภาพอาจจะย้อนแสงนิดหน่อยนะครับเพราะว่ามันสิค่ำแล้ว แต่เว้นใกล้สิตกดินแล้วนี่ อ้าวถอยถอยไงมาแล้วถอย ครับสองเผาเก็บง่ายอยู่ครับใส่กลางหัดเท้าสิเล้งให้มันตรงครับ แต่ว่าถ้าผู้ขับบ่เป็นต่อให้ฮอดสามเผากับบ่ตรงนะครับ นี่เพิ่นสิเหลือไว้ประมาณจักสองผาน นี่ครับรับรองว่า ซื้อคิงนิ่งแน่นอนครับผม อย่าฆ่าใส่กลางนะเสียเอ้ย เสียฟอร์มตัวนี้เฮา เหยียบเป็นเหยียบพ้นยาพันค่า ฮะ แพ้ไปมึงใส่กลางเพิ่นโอ้ไถจนฮอดดินเหลือง โอ้ตรงของเพิ่นอยู่ครับเนี่ย ใครอยู่ขนาดมันลมๆนี่นี่ อ่ะเพิ่นน่าจะ เก็บกลับมาอีกอยู่นะครับ เพราะว่าหาบ่เก็บกลับมาบ่ได้นะครับไถหางสามเอ้ยไถหางอัน หางพ่วนนี่บ่เต็มนะครับผม เพิ่นน่าจะไถกลับประมาณสองรอบครับ แต่ว่า ตอนนี้เพิ่นไปเก็บหัวงานอยู่ เนาะ เอาจังไหนยังถ่าชมกันนะครับว่า ว่าเพิ่นสิเก็บกลับมาบ่ ก็ถือว่าตรงอยู่นะครับสองเข้าก็ได้ อันนี้ขนาดมันลมนะนี่ เอารอให้เพิ่นเก็บหัวงานก่อนครับผม